พี่โก้สนใจดนตรีตั้งแต่เด็กๆสามขวบครึ่งสี่ขวบก็คือรู้จักอยากฟังดนตรี ได้ยินเสียงดนตรีที่ไหนก็อยากพุ่งเข้าไปหาดูนักดนตรี โตขึ้นนิดนึงก็เป็นวง marching band ใช่ไหมแล้วก็ไปตีนิ่งนองตีกลองแท็กตีฉาบตีเป่าเมโลเดียนอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีมันผูกพันพี่ผูกพันกับดนตรีมากตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งมาฟังเพลงในหลวง รัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นเพลงยามเย็นสายฝนชะตาชีวิตใกล้รุ่งยามค่ำอาทิตย์อับแสงโอไอเซพรปีใหม่ดูดิเอ่ยชื่อมานี่เพราะทั้งนั้นเลยเป็นเพลงไพเราะของเมืองไทยของคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับก็ฝึกเพลงในหลวง ถ้าเป็นเป็นในมุมของศิลปะหรือว่าศิลปินนะฮะต้องสร้างงาน อย่างไรก็ตามเราจะเล่นเพลง cover เล่นได้นะพี่ก็เล่นเพลง cover แต่เราต้องสร้างงานต้องแต่งเพลงของตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่เราแต่งเพลงของตัวเองเราวาดรูปที่เป็น original ของเราลายเส้นที่เป็น original ของเราดนตรีที่เป็นตัวของตัวเองเมื่อนั้นแหละโลกจะหันมามอง พี่ว่านักดนตรีต้องต้องกระหายในการเล่นดนตรีนะครับอยู่เป็นอยู่เป็นก็คือต้องเล่นเป็นเล่นเป็นไม่ใช่ว่ากระหายในการเล่นดนตรีฉันเจอวงไหนฉันจะเข้าไปแทรกไปเป่าอาจจะไม่ใช่อย่างมุมนั้นนะแต่ว่าต้องอยู่เป็นหมายถึงว่าเฮ้ยจังหวะไหนที่ควรเป่าจังหวะไหนที่ควรเล่นเราเล่น
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ